ทำไมวุ้นกับโมมาด้วยกันล่ะ
พอดีว่า
พอดีว่าเมื่อคืนเรานอนด้วยกันค่ะที่ห้องวุ้น
เธอไม่มีที่นอนเหรอ ถึงต้องไปนอนห้องคนอื่น
ทำไมพี่เกลต้องโกรธขนาดนั้นด้วยอะคะก็แค่ไปนอนห้องเพื่อนร่วมงานเอง พี่เกลควรจะดีใจนะคะที่เห็นพนักงานสนิทกันหรือพี่เกลไม่อยากให้วุ้นสนิทกับโมอะคะ
ยังไงวุ้นขอตัวไปสแกนบัตรเข้างานก่อนนะคะ
งั้นคืนนี้พี่นอนห้องวุ้นนะ พอดีห้องพี่ไฟมันดับ
ไม่ได้ค่ะเพราะคืนนี้โมก็จะนอนกับวุ้นเพราะโมยังไม่ได้กุญแจห้อง
ทั้งคู่พอเลยค่ะ วันนี้วุ้นจะนอนที่ห้องคนเดียวค่ะ
แล้วเมื่อวานที่วุ้นบอกกับพี่ว่าจะไปกินข้าวกับพี่หลังเลิกงาน พี่ขอให้วุ้นไปกับพี่วันนี้เลยนะ
คือ เรื่องนั้นวุ้นขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่วุ้นจะต้องเข้างานแล้วอะค่ะเดี๋ยววุ้นขอไปสแกนบัตรก่อนนะคะ
เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหมโม
แบบไหนคะ
ที่เธอด่าว่าเขาและทำตัวสนิทกับเขา ตบหัวแล้วลูบหลังชัด
พี่เกลคะวุ้นเขาไม่ใช่เด็กที่พี่เห็นสมัยเรียนแล้วนะคะเขาดูแลตัวเองได้ค่ะและอีกอย่างนะคะถ้าเขาจะเลือกอะไรสักอย่างเขาคงเลือกของใหม่อะค่ะ
ๆ ของใหม่ที่เธอว่าคือตัวเธอเองเหรอ
ก็ไม่รู้สิคะเมื่อคืนก็ไปนอนด้วยกันมาถ้าเขาจะเลือกพี่เกลเขาคงไปกินข้าวด้วยแล้วหรือไม่จริง
เธอพูดมากเกินไปแล้วนะ
เอาเถอะค่ะให้มันเป็นเรื่องของเวลาก็แล้วกัน
ถ้าเธอจะเอาแบบนี้ก็ได้ วุ้นกินข้าวยัง พี่ซื้อข้าวมาเผื่อด้วย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เออแล้วพี่อยากจะถามเมื่อคืนโมนอนกับวุ้นจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่วุ้นเคยบอกพี่นั่นแหละค่ะ พอดีกุญแจคุณโมเขาหาย
งั้น คืนนี้พี่นอนกับวุ้นนะ พี่ไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
แต่ว่า
ทำไมอ่ะ ทีโมยังนอนกับวุ้นได้เลย หรือว่าวุ้นไม่อยากอยู่กับพี่อ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
งั้นก็ตามนั้นแหละ
แต่ว่าพี่แก้วคะ
รอบเนี้ย พี่รับคำขอโทษเป็นจูบเท่านั้นนะ แค่เนี้ย พี่ก็หายโกรธวุ้นแล้ว
แบบนี้จะดีเหรอคะ
ดีสิ เดี๋ยวพี่ไปประชุมก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ แล้วก็ ตอนเย็นเดี๋ยวพี่มารับ แล้วก็กลับบ้านพร้อมกัน
อะไรนะคะ กุญแจยังไม่ได้เหรอคะ แล้วคืนนี้หนูจะนอนที่ไหนอะคะ พี่เอามาให้หนูได้ไหมคะ ฮะ พี่อยู่ต่างจังหวัดเหรอคะ งั้นแสดงว่าคืนนี้หนูก็ต้องหาที่นอนอีกคืนหนึ่งใช่ไหมอะ อืม โอเคค่ะ ก็ได้ค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ
คุณโมยังไม่ได้กุญแจเหรอคะ
ใช่ คืนนี้ขอไปนอนด้วยอีกคืนได้ไหม
แต่ว่าพี่เกลเขา
พี่เกลเขาทำไมอ่ะ เขาชวนไปกินข้าวเหรอ ไม่รู้แหละ ยังไงคืนเนี้ยโมก็จะไปนอนกับวุ้น ไปประชุมแหละ เจอกันตอนเย็นนะ
คุณโมคะ โอ๊ยทำไมมันไม่มีใครฟังอะไรเลยวะ แล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ย
พี่เกลจะไปไหนอะ
ฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉัน เธออะประชุมเสร็จก็น่าจะกลับห้องเธอไปสิ
ก็เนี่ยกำลังจะกลับห้องค่ะ แต่ไม่ใช่ห้องของหนู
พี่ก็กำลังจะกลับห้องเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ห้องของพี่
พี่จะไปไหนก็ไม่รู้ละค่ะ แต่คืนนี้หนูจะไปนอนห้องวุ้น
ฮะ อะไรนะ พี่ต่างหากที่ไปนอนกับวุ้นน่ะ
งั้นก็แปลว่า
ในเมื่อไม่มีใครฟังอะไรวุ้นเลย งั้นเราก็นอนด้วยกัน3คนนี่แหละค่ะ ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเรา
ในช่อง Shake Shoulder
กับเรื่องทำงานกับคนที่เรารักด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย